ลำโพงตัวนี้ HotRock นะครับ เปิดขึ้นมามันดังฟอฟอ ดังฟอฟอนะเพื่อนฟังหน้าตู้มัน นะดังฟอฟอ ซีหลุดปะเนี่ยหรือว่ามันช็อตแล้วแฟลชไดรฟ์มาเสียบ ดังนะครับแต่เหมือน มันซีมันหลุดปะเนี่ย เนี่ย นะเดี๋ยวไปดูกันนะครับดังแบบนี้แหละ มันจะต้องแกะตรงไหนมันถึงจะเห็นผ้าขยายเดี๋ยวลองแกะตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมแกะออกมานะครับ ไม่เห็นผ้าขยายแต่อย่างใดนะครับ อะไรติดหน้ากล้องผมเนี่ย ไม่เห็นนะครับตัวนี้ ไม่เห็นแต่หน้า mix นะครับหน้า mix equalizer ตัวรับไม่ลอยอยู่นี่ โอ้นะครับแกะผิดที่แล้วนะครับ ทีนี้มัน อยู่ด้านหลังผมก็คิดว่ามันจะใช่หรือเปล่า โอ้ยแกะผิดที่นะเนี่ยนะ น็อตตั้ง8ตัวเนี่ยเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ นี่ไงด้านหลังมัน ที่ผมไม่แกะที่แรกก็เพราะว่า ด้านหลังมันมีแค่นี้ เพราะว่ามันไม่มีที่ยึดหม้อแปลงอะไรได้เลยฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือต้องแกะลำโพงออกมานะ มันต้องอยู่ข้างในตู้เลยในส่วนของผ้าขยายนะ สะใจไหมทีนี้ นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะก็คงจะต้องแกะตู้ออกมานะ นี่ภาพมืดแล้วอันนี้เอาลำโพงออกเห็นแล้วข้างในอยู่นู่น สิ่งที่จะไปซ่อมมันอยู่ข้างในนู่น โอ้โหนี่ครับนะ โอ้ทีนี้ก็ หลังจากที่หมุนลำโพงออกแล้วก็ไม่สามารถที่จะมุดหัวเข้าไปซ่อมได้นะครับในลำโพงนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้นี่มันคับแคบเหลือเกินครับ คนเลยได้กระทำการ รื้อออกมานะครับเนี่ย ทั้งหม้อแปลงเลยนะครับมันถึงจะสามารถที่จะดำเนินการซ่อมได้นะครับ มันมุดหัวเข้าไปไม่ได้ รวมไปถึงไอเนี่ยก็ออกมาด้วยนะครับนะ เขาเรียกว่า อะไรเนี่ย network เนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็คือภาคขยายนะครับ ภาคขยายเสียงนะครับนะตัวนี้นะ แล้วตัวนี้ก็คือ transformer หม้อแปลงนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวต่อสายลำโพงเข้านะครับ สายลำโพงเข้า ลำโพงไม่ใช่ลำโพงของตัวเขาเป็นลำโพงตู้ลำโพงนะครับนะ เพราะว่าลำโพงที่ตัวเขาไม่รู้ว่าถอดแล้วไปวางไว้ตรงไหนแล้วหาไม่เจอแล้ว <laughs> โพงขนาด เท่าไหร่วะกี่นิ้ววะเนี่ย15หน่อยเนาะ โอเคนะครับทีนี้ ในการเสียงมันดังฮัมแบบนี้นะเพื่อนนะมันหำนะเสียงหำนะครับนะดูนะครับ แบบนี้นะครับ คือตัวนี้เพื่อนต้อง มีลำโพงด้วยนะครับ ถ้าเสียบหูฟังเพื่อนจะได้ยินเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่า ต่อที่ลำโพงโทรแก๊ปเลยเปิดออกมานี่อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพราะมันเป็นดังหึ่งหึ่ง ความถี่ต่ำโทรศัพท์ไม่ตอบสนองนะครับ มันเป็นแบบนี้ มันก็ ดูที่ไหนอ่ะ ก็ดูที่ภาคจ่ายไฟต่ำ ซึ่งไปเลี้ยงในส่วนของ preamp หน้ามิกนะครับ แล้วผมก็ได้จำไว้ว่าภาคขยายมันอยู่ด้านล่างนะตู้ตัวเนี้ย เมื่อไขด้านบนออกมาไม่เห็นนะครับ เกิดความกระหายน้ำเพื่อนก็ต้องกินน้ำก่อนนะโอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปหาน้ำมากินก่อน ช่วงเวลานี้เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังไอ้ต้องใช้เวลานานอยู่ กดกล้องวิดีโอไว้ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก ทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยนะจริงๆมันก็น่าจะเลิกงานได้แล้วนะผมนี่นะ ทีนี้ก็ไปซื้อเครื่องดื่มมาแล้วก็ กินธรรมดาโลกไม่จำนะครับ ก็ต้องมีขวดใหญ่ซะหน่อยนะครับ แล้วเราก็ มีน้ำแข็งนะครับนะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเพื่อนลองทำดูนะครับเผื่อ วันไหนที่กระหายน้ำมากๆนะเพื่อนนะ เราใส่เข้าไป พอดีซื้อได้ขวดเล็ก แล้วคนละยี่ห้อด้วยนะจริงๆมันต้องยี่ห้อเดียวกันนะ รสชาติมันจะได้เป็นอันเดียวกันนะ เนี่ยก็ทิ้งไว้สักนาทีหนึ่งนะครับแล้วเพื่อนก็กินได้เลยนะครับณช่วงเวลาที่จะทิ้งไว้ นาทีหนึ่งนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เพียวนะครับพี่เพียวซูเปอร์ นี่ไง ผู้รับก็คือช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับ พี่เพียวซูเปอร์ส่งของมาสนับสนุนนะ นะครับ อยู่ที่สมุทรสาครนะครับอยู่อำเภอเมือง ตำบลโคกขามนะครับ อำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัด สมุทรสาครครับ พี่เพียวซูเปอร์นะ FC ส่งอุปกรณ์การบัตรกรีมาให้นะครับนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะมีหัวแรงหัวกาอยู่หนึ่ง มีตะกั่วรูปคนเสื้อแดงอยู่แล้วก็มีฟลักไซนี่ ตัวหนึ่งอันนะครับ บ้านเลขที่ก็ไม่ถูกนี่นะ แล้วก็ ชื่อก็ว่าช่างวิทย์นะฮะแล้วก็รวมไปถึงเบอร์โทรก็ไม่ถูกด้วยนะเพราะมันจริงๆมันก็ถูกนะผมเลิกใช้ไปนานนะแฟลชตัวนี้แฟลชส่งให้ถูกต้องถึงมือผู้รับเป็นที่เรียบร้อย ก็แปลกเหมือนกันนะบางทีเขาส่งมาไม่ถูกนะ ชื่อที่อยู่ไม่ถูกนะ มาได้เฉยเลยอย่างเช่นเนี่ย NTC นะ NTC ช่างวิทย์อิเล็กทรอนิกส์นะเนี่ย อำเภอเลิงนกทาอะไรจังหวัดมุกดาหารอันนี้ NTC เป็นผู้ส่งได้เฉยเลย เก่งมาก นะครับ ก็ขอบคุณพี่เพียวไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มืดค่ำแล้วแหละทุ่มกว่าแล้ว ไอ้ที่พูดมากๆนี่ไม่มีอะไรหรอกครับมันก็หายน้ำนะพี่ หายน้ำมากเลยแล้วก็แบตโทรศัพท์มันก็กำลังจะหมด และสิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆดูต่อไปเนี่ยนะเพื่อนอย่าลืมขอบคุณพี่เพียวสนับสนุนรายการด้วยนะครับ ก็สิ่งที่ผมที่จะทำให้เพื่อนดูต่อไปเนี่ยมันเป็นอาการที่ มัน ปวดหัวมากเลยสำหรับ ช่างมือใหม่ แต่สำหรับช่างมือเก่านั่นแหละ จะจอก ฟังอาการ ช่างมือใหม่ก็จะมาวัดไฟวัดหา ถ้าเป็นช่างมือใหม่เขาจะทำแบบเนี้ย จะทำให้ดู ถ้าใหม่มากนะ เกิดจากอะไรวะ ช่างมือใหม่ทำมันจะเป็นแบบนี้นะ อาการนี้นะครับ ก็จะมาวัดดูเอ๊ะเคยเห็นเคยได้ยินว่ามันจะมีไฟออกลำโพงใช่ป่าวะวัดดู โอ้ยใช่เว้ย โอ้ยใช่ ตรงไหนวะ เฮ้ยไม่มีเว้ยไม่มีเว้ยไม่เห็นมีไฟออกลำโพงเลย อันนี้ช่างมือใหม่มาก แต่ว่าช่างมือเก่าแล้วก็จะมองหา C สักตัวหนึ่ง ช่างมือเก่าจะได้ C มา ค่าเท่าไหร่เขาก็ไม่ค่อยสนใจหรอก เขาจะเอามาใส่ตรงนี้ เห็นไหม เห็นหรือยัง นี่คือช่างมือเก๋า นี่ดูนะ เงียบใช่ไหม เนี่ยนะนี่เงียบแล้วเอาออกเห็นไหมดูชัดๆไหมล่ะ ชัดเนาะ นี่นะ โอเคนะ ดูนะ ตรงนี้นะ นี่สองตุ่มเนี่ย ดูเนี่ย เงียบไหมเห็นไหมล่ะเนี่ยเห็นนะนี่ เห็นไหมล่ะเนี่ย ไงดีเนี่ยเอาใหม่นะครับ <coughs> ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ นี่นะสองจุดเนี่ย ซึ่งมันเป็น C ตำแหน่งนี้โอ้ยมันมองเห็นเดี๋ยว เนี่ย เห็นหรือยังเนี่ย นะ จ๊ะ แล้วทีนี้เวลาเอาใส่ต้องใส่สองตัว เพราะว่าใช้ไป ถ้าเราใส่ตัวเดียวเนี่ย มันจะทำให้ อีกตัวหนึ่งมันจะเสื่อม แล้วมันก็จะเป็นอาการเดียวกันเนี่ย นั้นแล้ว ใส่สองตัวนะ อย่างนี้นะหนึ่งตัวเดี๋ยวนี้หายแล้วนะ ถ้าอีกตัวหนึ่งเสื่อมจะไม่ดังแบบนี้มันจะดังโทนเสียงสูงกว่านี้ แต่ในกรณีนี้ เคยฟังนะเนี่ยเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ <laughs> จะหาว่าคุย ไม่จับผิดกันนะครับไม่จับผิด เราช่วยกันทำมาหากินไม่จับผิดนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าผมมาอวดอ้างสรรพคุณไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่ ช่างวิทย์ไม่ได้อวดอ้างสรรพคุณนะครับ คันสิอวดอ้างสรรพคุณข่อยกระโซ่หน้าตา เอาโชว์หน้าตามันจะได้รู้ว่าใครเป็นใครน่าเชื่อถือข่อยก็ต้องการไม่อยากดังหรอก ค่อยไม่อยากดัง นี่นะ ขนานมันแบบนี้นะเพื่อนนะนี่เลย นี่นะมันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเราแกะซีตัวเดิมออกนะซีตัวใหม่จะต้องอยู่แบบนี้นะ หรือเพื่อนคือเกียรติที่จะเอาออกก็เนี่ยเอามันห้อยไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ติดกาวเอานะแต่ระวังด้วย ตุ่มๆน้ำหนามมันจะทะลุขึ้นมาแล้วมาช็อตสีตัวเนี้ย นี่เสร็จแล้วนะ เนี่ยถ้าทำจะต้องทำแบบนี้ ทีนี้มาฟังเสียงกัน เสียบปลั๊กแล้วหน่อยรีเลย์ดังแป๊กแล้วนะ ทีนี้ฟังเสียง เอาแฟลชไดรฟ์เสียบซะหน่อย โอ้มันอยู่ไกลอย่างเลย เดี๋ยวนะ อยู่ไกลนะเอื้อมมือไม่ถึง เห็นไหมดังดีแล้ว คักแล้วได้นี่ เอาออกไหม เอาออกนะ เดี๋ยวเอาออกให้ดู เอาออกให้ดู
เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าแกมันเปื่อยเลย เคยบ่ลงนั่นคนเลย
ได้ยินเสียงฮัมเสียงหวือไหม ไม่ได้ยินใช่ไหมครับ เดี๋ยวลดเสียงลง
เชิญแม่นบ่นอนั่นน้องๆเคยบ่ลงนั่น
เห็นไหม นี่เสียงจากตัวทวิตเตอร์เดี๋ยวดูนะ เนี่ยหายแล้ว เร่งเสียงขึ้น นะ หายแล้ว
จังไดแล้วมอมน้อง
สู้เพิ่นแฟนเขา
เพิ่นละเป็น เห็นแฟนเราแต่ยามเห็นบัดหาลำ
มาท่าลำแทนานา เสร็จแล้วนะเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ จบแล้ว
แม่นบ่แม่นบ่โนนั่นพี่น้องบอกให้เอานั่นผัวซ้อนนอนน้ำนั่นเกียงกอมบอกให้เอาดอกผู้สอนนางพันเว้าบ่แม่นเด้ว
โอเคนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาได้ทำการค้นหาจุดเสียแล้วทำการซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จบแล้วนะคลิปวิดีโอจบแล้ว ทีนี้ก็ เอาก็จบแล้วเนี่ย จบแล้วเนี่ย จบแล้ว พอแล้ว แล้วหรอบ่นี่ จริงๆมันเหลือรายละเอียดในการเอาซีใส่เข้าไปด้านบน แค่นั้นนะครับแต่เพื่อนๆเห็นจุดเสียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน นี่ network นะครับ network ก็เรียก network เด้อตัวนี้เด้อ มีหลอดไฟด้วยเวลาเปิดแรงๆหลอดไฟเป็นตัวดึงไว้ถ้า tweeter ไม่ขาด นะครับ เป็นแบบนั้นโอเคนะครับเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆจากช่างวิทย์ เลิงนกทานะแต่พูดมากนะ10 นาทีแล้ว คิดเห็นเป็นประการใดนะ คอมเมนต์ก็มาทักทายหน่อยให้มันเป็น 20-30 คอมเมนต์หน่อย ของช่างวิทย์นี่ไม่เกิน5คอมเมนต์6คอมเมนต์เอง เยอะหน่อยนะครับมันมืดแล้วไม่ใช่อะไรหรอกมันถ่ายภาพไม่ได้มันเต็มแล้วมันหมดสภาพแล้ว ผมก็คงจะต้องดำเนินการ ประกอบเข้าไปนะครับขันน็อตออกมาเยอะเลยถึงจะดึงออกมาให้เพื่อนดูได้ จริงๆแล้วการซ่อมข้างในซ่อมไม่ได้นะมุดหัวเข้าไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วอีกอย่างมันก็มืดด้วยมันค่ำแล้วไม่เห็นอะไรแล้ว เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันหน้านะถ้าเกิดว่ามันมีอาการไหนที่มันไม่ค่ำมืดขนาดนี้ ก็จะทำให้เพื่อนเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่เพื่อนก็ได้รู้แล้วว่า ในส่วนของการมีเสียงฮัมเสียงบือแบบนี้ ก็ นั่นแหละเป็นที่นั่นนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ซ่อมตู้ลำโพงเจ้า HotRock นี่ก็ ถ้าดังแบบนี้ก็เพื่อนดูจุดนี้ด้วยแล้วกันเผื่อมันจะตรงกันนะครับเพื่อน มันเป็นแบบนั้นนะ ขอบคุณพี่เพียวซูเปอร์นะครับไว้ในที่นี้ด้วยช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงต้องจากไปก่อนสำหรับคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ